ครับมื้อนี้พามาเบิ่งแตงแคนตาลูปครับสวีทดียี่สิบ อายุก็ได้สามสิบมื้อครับ <coughs> กำลังสิเริ่มเริ่มเป็นหน่วยนะครับเริ่มทยอยติดหน่วยกันแล้วนะครับ ปัญหาที่พบตอนนี้ก็คือ หน้าฝนนะครับ ต้นก็สิแช่น้ำได้จักหน่อย อันตรายครับแช่น้ำได้หลายก็ยอดเปื่อยหญ้าก็หลายครับ ก็กำลังงามก็สิสเปะสปาครับ หันไปคนละข้างละทิศละทางนะครับ งามดีครับสมบูรณ์ แต่มันอาจสิบ่เป็นระเบียบแหน่จักหน่อยนะครับ ฝนตกชุกๆจักหน่อยหญ้าก็ขึ้นหลาย เป็นที่หลบซ่อนของแมลงผีเสื้อครับที่มาวางไข่เราก็ต้องดูแลอีกจักหน่อยครับถ้าบ่เบิ่งนี่ก็ปัญหาเลยล่ะครับหนอนขึ้นเนี่ยครับ มันสิลงร่องเรื่อยลงร่องจักหน่อยบ่ไปตามที่เราอยากให้ไปหรอกครับ งามครับงามอยู่ถือว่าโอเคอยู่ครับ เริ่มออกหน่วยออกผลแล้วมื้อนี้ก็สิให้ปุ๋ยขยายลูกว่าสิให้แต่หลายมื้อแล้วครับฝนก็ตกอยู่ซั่นก็บำรุงแต่ทางใบจักหน่อย ให้ปุ๋ยทางใบนี่ครับจังต้นนี้เพิ่นก็เป็นโรคครับ โอ้พอดี มีอยู่สองต้นในหลุมเดียวกันต้นนี้เป็นโรคครับถอนถิ่มได้ครับนี่เดี๋ยวไปเสียดายมันนี่ครับพวกก็สิมีเป็นโรคใบหยิกแหน่จักหน่อยนะครับแต่ว่าก็ถือว่าโอเคอยู่ส่ำนี้ก็ได้นี่ครับฝนตกชุกหลายน้ำก็แช่ขังแหน่ก็พยายามเดนน้ำออกจากแปลงนะครับเพื่อสิให้แตงเราเจริญเติบโตได้เต็มที่บ่ให้แช่น้ำหลายครับ ปุ๋ยที่สิใส่ขยายหน่วยก็ ผมใส่เป็น สูตรสิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ดนะครับ แล้วก็ให้พวกแคลเซียมโบรอนจักหน่อย นะครับสีหกในจักหน่อยครับ เพราะว่าลิแหนงอยู่แปลงข้างล่าง ยังพอแล้ว ลิแหนงข้างแปลงข้างล่างแล้วก็จะได้ขึ้นมา แปลงข้างเทิงนี่ครับ เอาหญ้าเอาหยังออกวัชพืช เพื่อสิบ่เป็นที่มาที่รบซ้อนของ แมลงต่างๆครับ บางเทื่อก็ มีหนู หนูซิ่งตัวน้อยๆนะครับ ศัตรูคือกันครับเพราะ ต้น เพราะแคนตาลูปเขาออกลูกแล้วนะครับก็สิมักสิมีพวกนี้แหละครับ มาแทะกินหน่วย แทะกิน ลูกมัน มีทุกรอบครับพวกมันนี่ศัตรูพืช บ่ฮู้ว่าสิกำจัดมันจั่งใดหรอกมันหลาย ในช่วงระยะนี้ก็ ดูแลบำรุงไปเรื่อยนะครับ กำหนด เก็บหน่วยก็ประมาณวันที่สิบหกเดือนหน้าเนี่ยนะครับวันที่สิบหกมิถุนายน หน่วยก็ กำลังออกกำลังงามครับหน่วยติดหลายอยู่ ต้นละสามละสี่ครับ ตามปกติแล้วนี่ ผมสิเอาออกผมสิริแหนง จากข้อหนึ่งถึงข้อห้าผมสิริออกเบิด เอาเก็บไว้แต่เริ่มข้อหกครับปล่อยทิ้งไปให้เป็นลูก แต่ว่าสวนอื่นเพิ่นอาจจะเอาออกแค่สาม นะครับ แต่ผมนี่สิเฮ็ดบ่คือเพิ่นหรอก ความหมายของผมก็คือว่า ถ้าเราเอา ช่วงข้อหกข้อเจ็ดไปนี่ ลูกแตงสิใหญ่ ลูกแตงสิงามครับคือว่าข้อที่เขาพร้อมที่สิเป็นหน่วย เต็มที่แล้วครับ พร้อมที่คือว่าถ้าปล่อยไว้ก็ติดเลยพวกนี้ สมบูรณ์ครับ ถ้าบ่ออกเลยนี่แหนงนะ มันก็สิเป็นคือกันครับลูกแต่ว่า อาจจะเป็นแบบ บ่งามครับคล้ายๆกับเป็นกระดัน เป็น หน่วยใหญ่หน่วยหนาบ่งามครับ รสชาติก็บ่ดี ถือว่างามครับถือว่างามอยู่แตงรอบนี้ ถ้าขึ้นข้างให้มันเหยียดตรงนี่ก็สิยาวเติบแล้วครับ อันนี้ปล่อย เลื่อยเลย ครับ ครับจั่งใดก็สิมี มาอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับ สำหรับแปลงแคนตาลูปของเรา น้ำขังครับ รอลุ้นกันครับวันที่สิบหกนี่ สิบหกนาที่สิฮอดนี่ สิบหกมิถุนาหกแปด ก็สิได้กำหนดเก็บเกี่ยวนะครับให้ไทยมาอัปเดตพี่น้องเบิ่งเรื่อยๆครับผม สำหรับมื้อนี้ก็ สวัสดีครับรอติดตามเบิ่ง